Sponsor by จี ที Game Store.
โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโฟผม newzkung นะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ใกล้ถึงหนึ่งแสน subscriber แล้วนะครับ เย้ ผมก็เลยคิดว่าไหนๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ cast เกมมานานแล้ว ไหนๆก็ถึงเวลาที่จะแบบเปิดเผยเปิดใจ เปิดอกเปิดใจให้มากกว่านี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็ครบหนึ่งแสน subscriber แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปพิเศษ โดยการให้ทุกคนถามคำถามมานะครับ ในชื่อช่วงที่มีชื่อว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมลืมชื่อขอช่วงมีอะไรสงสัยถามมาได้ ไม่กัดฉีดยาแล้วนะจ๊ะ เออเอาเป็นว่ามันเป็นช่วงถามตอบแล้วกันนะครับ <laughs> นะก็คือคล้ายๆกับ อาร์ เอฟ เอ็ม นะครับ ก็คือผมเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่สงสัยในตัวผมนะครับ ทั้งเรื่องประวัติส่วนตัวหรือว่าความเป็นมาต่างๆนานาหรือว่าเรื่องส่วนตัวอย่างเช่นว่าผมทำงานอะไรหรือว่าทำไมถึงมี raccoon เกาะบนหัวผมอะไรอย่างงี้ <laughs> โรนีกรรม มา cast เกมได้ยังไง ชอบเล่นเกมอะไรบ้าง หรือว่าทำไมถึงมีมัสคอตเป็น raccoon หรือว่าพ่อแม่ชื่ออะไร เอ่อ ถ้ามันส่วนตัวมากไปเหมือนคำถามเมื่อกี้นี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะ จะถามอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นแบบว่า มีคนโทรมาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล นี่อัดคลิปอยู่เลยนะเนี่ยรู้ป่ะ เดี๋ยวอัดคลิปต่อกันนะ แค่นี้ก่อนนะ เอาเป็นว่าอยากรู้จักผมมากกว่านี้เรื่องอะไรบ้างก็ให้ถามมาแล้วกันนะครับ มันก็ถามได้ทุกอย่างนะครับ ที่ทุกคนอยากรู้นะ แต่ผมอาจจะเลือกบางคำถามที่สามารถตอบได้แล้วกันนะครับอ่าโดยที่ทุกคนสามารถที่จะถามคำถามผมได้สองวิธีการนะครับ ก็คือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปในแฟนเพจของผมนะครับ แล้วไปที่ status ที่ผมปักหมุดไว้ที่จะขึ้น status ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็ให้ถามมานะครับ ผมก็จะเลือกคำถามที่เหมาะสมนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ตอนหนึ่งแสน subscriber เย้ แล้วสุดเพลงยา โคตรบ้าเลยอะ เออ แล้วก็ Five Nights at Fuckboy สาม มาแล้ว รู้แล้วไม่ต้องถามนะ เล่นอยู่ ตัดคลิปอยู่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา แน่นอนโอเคนะ